เอาละครับคุณผู้ชมเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมได้ตามดูข่าวนะครับช่วงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า นะครับระบาดหนักมากๆเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับมีธุระที่ต้องออกไปไหนนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับอย่าลืมพกแมสกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับเจลล้างมือเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเราจะหยิบจับหรือว่าเราจะกินอะไรเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมมือเราต้องสะอาดครับก็ช่วยๆกันนะครับประเทศไทยจะได้หมดจากโควิดสักทีนะครับผมไม่ทำแล้วจะใครจะทำคุณจะทำเหรอก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงก็มาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมไม่เช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มันจะดีเกมเดียวเกมเดิมที่มีชื่อว่าเกม One Punch Stuntman ชุดกระแดงไม่แรงได้ไง แล้ววันนี้ครับเราก็อยู่กันใน ไอ ดี ของคุณสีดาอีกแล้วนะครับแล้วแน่นอนครับเมื่อเรามาอยู่กันใน ไอ ดี ของคุณสีดานะครับก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูอันดับกันก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยพลังเขาเท่าไหร่กันแล้วนะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยคุณสีดานะครับเป็นโนหนึ่งอย่างแน่นอนพลังของเขาตอนนี้นะครับก็พุ่งทะลุเจ็ดล้านไปแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเนี่ยผมคิดว่าพลังเจ็ดล้านเนี่ยเยอะมากๆนะครับทิ้งห่างจากอันดับสองอันดับสามเนี่ยสองล้านกว่าๆเลยนะครับแล้วไปดูที่ตัวละครสุดเก่งกันบ้างครับก็แน่นอนเป็นของคุณสีดานะครับก็คือเจ้าคิงพลังหนึ่งล้านสี่แสนเลยนะครับบอกเลยว่าคิงตัวนี้นี่ไม่ธรรมดาเอามากๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มารีวิวเจ้าคิงนะครับเราจะมารีวิวเจ้านี่ครับใช่แล้วป้ายโฆษณาทุยจะบ้าเลยนี่ครับคุณผู้ชมอัศวินเหล็ก limited เฉพาะครับที่จะเข้ามาให้สุ่มนะครับในอัญเชิญเฉพาะตรงนี้ครับซึ่งคุณสีดาเนี่ยก็ได้จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมต่อนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับแล้วนี่ก็คือเจ้าเมทัลไนท์สึที่เราจะมาทำการรีวิวในวันนี้นะครับคุณผู้ชมแม่อยู่ๆทำไมเสียงผมมันก็หล่อขึ้นซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่าคุณสีดาเนี่ยเขาไม่ได้ปั้นเมทัลไนท์นะครับเป็นตัวหลักในทีมนะครับแต่ว่าเขาก็สุ่มทำอาวุธสามดาวไปแล้วเรียกได้ว่าสุ่มเพื่อเอาเท่นี่เลยครับคุณผู้ชมตรงการ์ดพิเศษตรงนี้เนี่ยไอเทมเฉพาะนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าคุณสีดาเขาได้ทำเป็นสามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตราเฉพาะเนี่ยก็เป็นสามดาวเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาไม่ได้ปั้นเป็นตัวหลักนะครับพลังมันก็เลยแค่แปดแสนถ้าคุณสีดาปั้นเป็นตัวหลักเนี่ยน่าจะพลังประมาณล้านกว่าๆกันไปแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้คุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเมทัลไนท์ก่อนที่จะทำอาวุธสองดาวกับสามดาวเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับตรงนี้เลยคุณผู้ชม skill ที่มันเปลี่ยนไปก็คือ skill นี้ครับเจ้า skill ยิงขีปนาวุธตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับมันจะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งใช่ไหมต่อศัตรูทั้งทีมสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยรับ damage สองรอบไอ้เจ้าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยคือเป้าหมายทุกตัวเลยนะคุณผู้ชมทุกตัวในทีมของคู่ต่อสู้นะครับแปลว่ามีโอกาสติดทั้งหมดหกตัวนะครับติดรับ damage หรือว่าติดกระดูกแตกสีแดงเนี่ยหกตัวเนี่ยถ้าติดหมดเลยก็ถือว่าติดเยอะมากๆนะครับแล้วคือถ้าติดปุ๊บเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะได้รับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็มีโอกาส หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายหลักเนี่ยติดผลเผาไหม้สองรอบนะครับติดผลเผาไหม้สองรอบก็คือจะโดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตีนะครับแล้วไปดู skill ใหม่กันดีกว่าว่าตอนที่มันอัพขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะโหดมากขึ้นขนาดไหนนะครับนี่เลยนะครับยิงขีปนาวุธเลิศนะครับจากตอนแรกเนี่ยมันจะทำการโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งใช่ไหมต่อศัตรูทั้งทีมสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็คือเท่าเดิมนะครับทำให้เป้าหมายติดรับ damage สองรอบนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเพิ่มขึ้นมาคุณผู้ชมเมื่อถูกโจมตีนะครับจะเสริม damage โบนัสจากเดิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่เมื่ออัพอาวุธสามดาวขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมซึ่งเท่ากับว่ามันเพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเยอะมากๆคิดดูถ้ามันติดกระดูกแตกทั้งหมดหกตัวนะครับมันจะทำให้ตัวต่อไปที่ออก skill เนี่ยจะรุนแรงเพิ่มขึ้นมากๆจากตอนแรกนะครับคิดดูห้าสิบคูณหกตัวเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณหกตัวจะเท่ากับเอ่อ สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับแรงเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายหลักนะครับติดผลเผาไหม้สองรอบไอ้เจ้าผลเผาไหม้ตรงนี้เนี่ยจากที่ตอนแรกมันเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าแรงขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับว้าวซึ่งเป็น skill ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเอานะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะลองเอาเจ้าเมทัลไนท์เนี่ยไปทดลอง damage ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะโหดแล้วก็รุนแรงมากขึ้นขนาดไหนนะครับผมลืมให้คุณผู้ชมดูคุณสมบัติของเจ้าเมทัลไนท์ไปนะครับพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสน นะครับแล้วก็ เอช พี จะอยู่ที่ เก้าแสน นะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับเอานะครับถ้าพร้อมแล้วผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปท้าดวลในลานประลองแต่ว่าในลานประลองก็อาจจะไม่มันเท่าไหร่ ไอ ดี ของคุณสีดาเนี่ยมันสุดมากๆเราจะเอาไปสู้ในนี้เลยดีกว่าคุณผู้ชม arena สุดยอดนะครับเราจะตบข้ามเซิร์ฟไปเลยคุณผู้ชมเพราะว่าตบในเซิร์ฟเนี่ยมันไม่สะใจพอคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามันจะจัดทีมได้แต่ฮีโร่นะครับเราจะใส่ได้แค่ฮีโร่โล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 อย่างเดียวงั้นเราก็จะใส่เจ้าเมทัลไนท์สึเนี่ยแทนพุลิพลิซันเนอร์ไปเลยนะครับโอเคซึ่งทีมก็จะเรียงความเร็วตามนี้เลยนะครับเจ้าเมทัลไนท์เนี่ยจะออกเป็นตัวแรกแล้วตัวที่สองครับไปเป็นมุกเมงไรเดอร์นะครับแล้วตัวที่สามนะครับก็จะเป็นเจ้าคิงนะครับตัวที่สี่กาโร่ตัวที่ห้าซิลเวอร์แฟงแล้วก็ตัวที่หกซอมบี้แมนนะครับและพลังของทีมนี้เนี่ยก็อยู่ที่ห้าล้านหกแสนเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองท้าสู้กับอันดับที่สี่ของไต่เขาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะดูเดือดเลือดพล่านขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยครับไปกันเลย มาครับคุณผู้ชมมาถึงเมทัลไนท์สึเขาเปิดมาก่อนเลยและเปิดมาด้วย damage หนึ่งล้านครับและติดกระดูกแตกไปถึงสี่ตัวห้าตัวโอ้โหห้าตัวเยอะมากๆแล้วเขาถ่ายมาจังหวะนี้ภาพภาพสองทีหนึ่งล้านคุณผู้ชมแล้วเมทัลไนท์สึเกือบตายครับเมทัลไนท์สึของคุณสีดาเปิดไปจังหวะนี้เท่าไหร่ครับโอ้ดูครับยิงไปอาวุธสามดาวลงขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปตู้มเดียวสองล้านโอ้โหเมทัลไนท์เปิดไปสองล้านครับคุณผู้ชมเป็นตัว damage ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหแล้วโดนสับตายไปหนึ่งครับ แล้วเขาก็ skill ulti มาครับทัตสึมากิเขาลงมาจังหวะนี้ห้าล้านเจ็ดโอ้โหทีมเขาแรงมากๆครับคุณผู้ชมเห็นได้ว่าทีมของคุณสีดาเนี่ยช้ามากๆนะครับแล้วเจ้าคิงเนี่ยได้ออกไปจังหวะนี้ เข้าไปจังหวะเดียวปาด แปดล้านคุณผู้ชมแปดล้าน damage ทีมเขาล่วงไปสาม โอ้โห เฮ้ย damage โคตรจะแรงแรงมากๆเปิดทีเดียวตายเกือบหมดทีมคุณผู้ชมเขาติดกระดูกแตกปุ๊บแล้วคิงเปิดไปทีเดียวแปดล้านคุณผู้ชมเพียงแค่ turn แรกเท่านั้น turn แรกคิง skill ไปด้วยคอเพียงแค่ห้าโอ้โหผมไม่อยากจะคิดเลยถ้าคอเยอะกว่านี้เนี่ยแล้วคิง skill ไปเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ขึ้นเก้าล้านถึงสิบล้านกันเลยนะครับเป็นการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าไวมากๆเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาลองสู้กับอันดับที่สามของไต่เขาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งทีมเมื่อกี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับมันเร็วมากๆตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยกระเด็นไปทั้งทีมซะแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกับทีมนี้กันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าทีมคุณสีดาเนี่ยช้ามากๆจริงๆนะครับมาครับดูครับกับข้าวเขากับข้าวคิงฝั่งนู้นเปิดมาล้านเจ็ดนะครับแล้วโดนตัดคอไปแล้วเขาก็ตีคืนไปหนึ่งทีติดกระดูกแตกไปแล้วพลังงานเพิ่มมาห้าแล้วเขายิงมาติดไม่ย่อท้อไปครับเจ้ามูเมงไรเดอร์แล้วยังไงต่อครับ เปิดไปจังหวะนี้นิวเคลียร์ล้างโลกครับแล้วยิงไปตู้มเดียวเท่าไหร่คุณผู้ชมสองล้านครับสองล้าน damage ได้ติดกระดูกแตกไปถึงสี่ตัวกันเลยทีเดียวแล้วก็เล็ง turn ให้กับเจ้าคิงไปเดี๋ยวยังไงต่อครับกาโร่เขาสับมาจังหวะนี้ตู้มเดียวล้านหกครับแล้วเจ้าคิงก็ได้เปิดจังหวะนี้คุณผู้ชมดู damage เท่าไหร่ครับ ผ่างไปจังหวะนี้ปุ้มห้าล้านสี่ครับคุณผู้ชม คอมีเพียงแค่สามเท่านั้นเปิดไปที่ห้าล้านสี่ทีมเขาตายไปเกือบจะหมดแล้วสตีเวอร์แฟงเขาตายไปแล้วก็โดนสับไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ยิงตายไปธรรมดาหนึ่งดอกซอมบี้แมนเขาฟื้นขึ้นชีพขึ้นมาแล้วก็สับซอมบี้แมนของคุณสีดาตู้มไปเจ็ดแสนห้าแต่ว่าก็เรียกได้ว่ายังไม่เท่าไหร่ครับแล้วก็มาเริ่ม turn ใหม่ครับเปิดไปจังหวะนี้เท่าไหร่ครับ damage ตู้มเดียวไปแปดแสนคุณผู้ชม โอ้โหแล้วโดนสับตายไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาสับคืนมาหนึ่งทีล้านเก้าครับแล้วก็จบไปนี้แน่นอนครับติดไม่ย่อท้อไปแล้วโดนทรโขอีกหนึ่งรอบครับกับข้าวครับกับข้าวไปป้างเดียวล้านสองครับคุณผู้ชมทีมคุณสีดานะครับช้าแต่ชัวร์มากๆเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองตบอันดับที่สองของเซิร์ฟดูนะครับคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วนะครับที่เราจะหาให้คุณผู้ชมดูได้ตอนนี้นะครับแต่ก็น่าจะไม่ขนามือแต่พลังเนี่ยเรียกได้ว่าสูสีกันมากๆนะครับห้าล้านสี่กับห้าล้านหกนะครับคู่นี้เนี่ยผมหวังว่าจะสูสีมากๆนะครับคุณผู้ชมมาเลยครับมาถึงเจ้าเบสไนเปิดไปนิวเคลียร์ล้างโลกแล้วก็ตู้มาจังหวะนี้เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมล้านสามเฮ้ยโดนเบามากๆคุณผู้ชมทีมนี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะอึดเหมือนกันนะครับโดนไปแค่ล้านสามเท่านั้นเองแล้วก็เร่ง turn ไปให้เจ้าคิงแล้วเขาสับมาหนึ่งทีกาโลตุ้มกาโลสับมาสอง สองล้านเจ็ดค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆแล้วก็บอลทองเขายิงมาจังหวะเดียวตุ้มครับล้านเก้าแล้วระเบิดอีกเท่าไหร่แปะเจ็ดแสนโอ้โหมาครับถึง turn ของเจ้าคิงแล้วเป่าไปจังหวะนี้ damage จะเท่าไหร่ครับโอ้โหห้าล้านกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าทีมแรกนี่จะแรงสุดแล้วนะครับที่โดนไปแปดล้านนะครับทีนี้โดนไปแค่ห้าล้านแต่ถึงจะโดนไปแค่ห้าล้านก็เกือบจะหลับไปหมดทีมเหมือนกันแล้วกาโร่สับไปจังหวะนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเขายิงมาธรรมดาหนึ่งที แล้วกาโร่ก็สับไปธรรมดาหนึ่งดอกแล้วปู่แฟงก็ตบธรรมดาตัวล่างไปแล้วก็โดนยิงธรรมดาไปหนึ่งทีติดรับ damage เพิ่มไปหนึ่งตัวแต่ยังไงต่อครับคอเพิ่มมาเป็นเก้าเพิ่มมาเป็นเก้าแบบนี้นี่บอกได้เลยครับว่า turn นี้จะโดนแรงมากๆนะครับสำหรับเจ้าคิงเนี่ยจะ skill แรงมากๆคุณผู้ชมมาดูว่าคิงจะ skill แรงเท่าไหร่ถึงเขาจะมีรอดแค่ตัวเดียวอ้าวแล้วไม่ได้เห็นครับ กาโลสับธรรมดาตายไปครับเอาละครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงบ้างครับกับ ไอ ดี ของคุณสีดานะครับก็เรียกได้ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันสุดอยู่แล้วนะครับและเมื่อเจ้าเมทัลไนท์อาวุธสามดาวเนี่ยมาทำ debuff กระดูกแตกเพิ่มให้กับคู่ต่อสู้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเพิ่ม damage ได้รุนแรงมากๆเลยนะครับและถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้กับช่องผมนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ